หาทางออกให้นะพอดีเขาบอกว่าอยากจะกระชับอีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวถามท่านผอ.สนธยาพอทราบโครงเรื่องแล้วแหละว่ามีการแยกกลุ่มแยกอะไรแล้วก็มีการลวงให้ไปไปฝึกงาน
ค่ะ
ขอถามท่านสนธยาก่อนเพราะตอนนี้เริ่มเริ่มแบบเห็นเขาลางใช่ไหมว่าเขาเป็นการหลอกเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
นั้นความชัดเจนครับว่าตกลงแล้วเนี่ยคือบริษัทนี้เนี่ยที่ว่าแอบอ้างเนี่ยเขาได้รับอนุญาตจากกรมการจัดหางานหรือเปล่าครับท่านครับ
ครับจากการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ปรากฏว่าเป็นบริษัทที่ไม่ได้รับการจดทะเบียนเพื่อขอใบอนุญาตจัดส่งคนไปทำงานในต่างประเทศแต่อย่างใดครับ
โอ
ซึ่งแสด้งว่าบริษัทนี้ไม่สามารถที่จะรับส่งคนไปทำงานในต่างประเทศครับ
ครับแล้วแล้วของแท้นี่ต้องเป็นยังไงฮะถ้าเกิดว่าขอ
ค่ะ
คือ
อนุญาตได้
คือการการที่จะเป็นบริษัทที่จะส่งคนไปทำงานในต่างประเทศได้ ต้องเป็นบริษัทที่จดทะเบียน และก็ขอรับอนุญาตทำงานขอรับอนุญาตจัดหางานกับกรมการจัดหางาน และก็วางหลักประกันไว้จำนวน
ฮะ
ห้า ล้าน ไม่น้อยกว่าห้า
อืม
ล้าน กับ
ค่ะ
อืม
กรมการจัดหางานนะครับ แล้วขั้นตอนกระบวนการในการจัดส่งต้องมีการพิจารณาอนุญาตทุกๆขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่การรับสมัครงาน การขออนุญาตจัดส่ง ทุกขั้นตอนจะผ่านการตรวจสอบทั้งหมดครับ นั่นคือ
อ๋อ
อืม
ถ้าไปกับบริษัทที่ถูกต้องครับ
แต่บริ
จริงโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ท่านก็พยายามที่จะขยายตลาดเปิดประเทศใหม่ๆที่จะสร้างโอกาสให้กับพี่น้องคนไทยได้เดินทางไปทำงานกันนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งประเทศไหนที่เรายังไม่สามารถเปิดตลาดได้ก็จะพยายามเจรจากันนะครับ
ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งหลายๆประเทศก็ได้สำเร็จไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ ส่วนไหนที่ยังไม่สำเร็จก็เราก็จะก็จะพยายามกันต่อครับ
ค่ะ สองประเทศนี้ต้องสอบไหมคะ?
ฮะ
จริงๆมันมีขั้นตอนอยู่ครับ
อืม
มันมีขั้นตอนการแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องไปแบบถูกต้องตามกฎหมายก่อน
ครับ
อืม
ต้องติดถ้าจะใช้บริการของบริษัทจัดหางานที่จดทะเบียนต้องเป็นบริษัทจัดหางานที่จดทะเบียนถูกต้อง
ค่ะ
อืม
นะครับ มีได้รับใบอนุญาตให้จัดหางานเพื่อส่งคนไปทำงานในต่างประเทศให้ถูกต้องก่อน
ฮะ
ซึ่งเรามีกระบวนการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
เรามีหน่วยงานที่จะให้ข้อมูลนะครับทั้งทุกจังหวัดอยู่แล้วสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานเขตพื้นที่สิบเขตพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานคร
ครับ
เรามีเว็บไซต์ที่จะเข้าไปดูรายละเอียด เรามีเว็บไซต์ที่จะเข้าไปดูเรื่องข้อมูลการไปทำงานในต่างประเทศ และก็เว็บไซต์ที่จะดูเรื่องบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้อง
อืม
ตอนนี้นะครับเป็นบริษัทที่ได้รับการจดทะเบียนและมีได้รับใบอนุญาตจัดหางานเพื่อส่งคนไปทำงานในต่างประเทศแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบริษัท
ครับ ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับตอนนี้ครับล่าสุด
ยังไม่เกินกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ครับซึ่งบริษัทเหล่านี้เราใส่ไว้ในเว็บไซต์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
โอ
ที่จะเข้าไปดูได้
้ ก็มีเรียกว่ามีมีไม่เยอะใช่ไหมฮะ
นะครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวจะแยกแยะยังไงฮะเพราะว่าผู้ก่อเหตุทุกวันนี้ก็เก่งในเรื่องของไอที
ครับ
บางทีถ้าเกิดเขาอ้างว่าเขาได้รับใบอนุญาตมาจากสมมติเขาอ้างนะมาจากกรมการจัดหางาน
อืม
เขาต้องมีการประกาศอย่างเงี้ยติดในในหน้าเว็บเลยหรือว่าหน้าเพจเลยฮะ
ครับ คือคือในช่วงนี้ครับเป็นเป็นเรื่องของการหลอกลวงผ่านสื่อสังคมออนไลน์กันค่อนข้างเยอะ
ออนไลน์ ฮะ
นะครับ เพื่อความแน่ใจชัดเจนขอให้ใช้บริการของกรมการจัดหางาน เรามีหน่วยงานที่จะให้บริการอยู่แล้วนะครับ
โอ้ ฮะ
ในส่วนที่เป็นการสร้างเฟซปลอม โฆษณาอะไรที่เป็นการผิดกฎหมาย เราก็พยายามตอบโต้ พยายามเสนอกระทรวงดีอีเพื่อทำการปิดบล็อก
ครับ
โพสต์ต่างๆ แล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ข้อความที่เป็นเท็จ หรือเป็นข้อความที่ไม่สามารถจะโฆษณาได้กันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ช่วงที่ผ่านมานะครับ เราก็ดำเนินคดีกันไปหลายคดี
อืม
นะครับ และปิดข้อความที่ถูกโพสต์ขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างความเสียหายไปประมาณ ยี่สิบ ข้อความแล้วนะครับ
ฮะ
ที่ประสานทางกระทรวงดีอีไปนะครับ
อย่างสมมติผมผมจดทะเบียนกับกรมการจัดหางานนะจู่ๆผมจะไปโพสต์แบบโฆษณาเชิญชวนไปทำงานต่างประเทศได้เลยไหมฮะหรือว่า
ค่ะ
ในการ
ต้องขออนุญาตต่อฮะ
ในการโฆษณานอกจากเป็นบริษัทจัดงานที่ถูกต้องแล้ว ได้รับอนุญาตจัดหางานเพื่อส่งคนไปทำงานในต่างประเทศแล้ว ในการที่จะดำเนินการในส่วนของการโฆษณาต้องขออนุญาตต่อนายทะเบียนด้วย
อา
โอ้ต้องขออีก
ต้องขออนุญาตครับเพื่อความถูกต้อง
ครับ
นี่คือเป็นการคุ้มครองคนที่จะไปทำงาน
ค่ะ
ไม่ให้เป็นถูกหลอกลวงในการไปทำงาน
อืม
ค่ะ
ในต่างประเทศนะครับ
อ่าพอดีอายุเยอะแล้วไปที่อื่นก็ไปไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ถามคนเอนี้เขาบอกว่าเขาเอาถึงอายุห้าสิบห้า
อืมอืม
ขอโทษที ตอนแรกรู้ไหมว่านี่คือไปแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
อ่าไม่รู้ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าไปถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกอายุห้าสิบห้าเขาก็ยังเอาเราอายุเยอะแล้วก็เลยมั่นใจว่าจะไปได้
อ๋อแล้วแล้วพฤติการการชกชวนนี่คือเหมือนกันเลยไหมเห็นว่าเอ่อพาไปฝึกงานก่อนอย่างนั้นไหมฮะ
อ่าอันนี้ชุดนี้ไม่ได้ฝึกงานค่ะ
อ่ารูปแบบพฤติการของเขาเป็นยังไงครับ
ตอนไปเขาก็อันนี้คือรู้จักกับเพื่อนใหม่อีกรอบหนึ่ง
อีกทอดหนึ่ง
ใช่
ชักชวน
ใช่ค่ะแต่
แล้วเพื่อนเขาเคยไปมาก่อนไหม
ไม่ค่ะเพื่อนก็โดนหลอกเหมือนกัน
เพื่อนก็โดนหลอกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าประเทศหนึ่งในนิวซีแลนด์ละอ้างว่าไปทำการเกษตร
ใช่ค่ะ
อีกประเทศหนึ่งคือออสเตรเลียมีคนถูกหลอกเยอะไหมฮะ
อืมชุดของพวกเราก็ห้าสิบ
ใช่ค่ะ ห้าสิบ ก็รวมกับที่รอบินอีก มันจะมี สอง ราย
ครับ
นาง นางฉลาดมาก นางจะตั้งอย่างของ ของ ของพี่เนี่ย ห้าสิบ คน แล้วก็รายที่รอบินอีก
ครับ
สี่สิบ คน ก็รวมแล้วก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าคนน่ะค่ะ
เราสื่อสารกับใครบ้างที่อ้างว่านางผู้ก่อเหตุเปลี่ยนเป็นชื่อว่าเป็นผู้ก่อเหตุได้ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่เราคุยกับเขานี่มีใครบ้างฮะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็มีพนักงานของเขาชื่อนายมาร์ค
เออมอม้านายมอม้าครับ
มอม้าค่ะ นายมอม้า
แล้วไงต่อฮะสองคน
ก็จะมีพนักงานซึ่งเขาจะใช้ เอ่อ Social เขาจะใช้ชื่อว่าแอดมิน เขาจะใช้ว่า
ครับ
เขาบอกแอดมิน หนึ่ง สอง สาม เขาจะรู้กันในภายในบริษัท
อืม
ครับ
ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เอ่อ พี่คะ บริษัทไปถูกต้องนะ วีซานู่นเอ่อ
ครับ
วีซา เอ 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 อี ดับเบิลยู ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าความ คำย่อคืออะไร
อ่า
อ่า ทีนี้มารู้ มารู้ทีหลังว่า โอ้ มันไปไม่ได้เลย
อืม
หลอกแน่ ๆ แล้ว
อ่า
ค่ะ
อา
หารู้ว่าหลอกแน่ๆเดี๋ยวถามอาจารย์ปรเมศหน่อยอาจารย์ครับ <laughs> ตามพฤติการแล้วเป็นยังไงฮะคือฟันธงด้วยไหมฮะว่าเป็นการหลอกลวงฮะ
ตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ
อืม
<laughs> ตั้งแต่ต้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ท่านผอท่านบอกนะนะ พวกนี้เวลามันโฆษณามันจะต้องมีบอกใบอนุญาตด้วยโดยปกติถ้าไม่มีใบอนุญาตหนึ่งไม่ต้องเชื่อแม้มีใบอนุญาตแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อ
อืม
ค่ะ
ต้องเข้าไปดูเว็บของทางนี้เขานะครับทีนี้ผมเรียนให้ทราบเลย ออสเตรเลียนิวซีแลนด์มันยากมากตั้งแต่ปีหกสอง
ค่ะ
เพราะในปีหกสองในในนิวซีแลนด์เนี่ยมันมีการก่อการร้าย
โอ
ค่ะอ๋อ
้
ที่ตายกันตั้งสามสิบสี่สิบคนอ่ะที่ยิงกันในโบสถ์อ่ะเที่ยวนั้นนะครับ
อ๋อ
อืม
หลังจากนั้นมาการเข้าประเทศเขาค่อนข้างยาก
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางหรอกไม่ดูรายการเราบ้างเหรอ
ค่ะ
ถ้าเกิดดูแล้วรอดแน่นอนใช่ไหมอาจารย์
ดูแล้วรอดแน่นอน
ความ
อืม
ทีหลังไปบอก
จริงเคสแบบนี้มี
อันนี้
ชาวบ้านดูรายการ
มาบ่อย
อันนี้ดูแล้วค่ะอาจารย์
นี่หน่อย
ก็ยังแบบ ก็ยังงงตัวเองอยู่ มานั่งคิดว่า เฮ้ย พลาดได้ยังไงวะ เสียเงินไปให้คน
ค่ะ
กลัวเหมือนกัน
มิจฉาชีพเป็น
งั้นแบบนี้ได้ไหมอาจารย์คะ
อืม
เท่ากับว่าเส้นทางเรื่องของคดีความต้องไปดูบัญชีปลายทางที่รับเงิน
อันนี้ อันนี้ตำรวจจะลง
ใช่ใช่
ม้าหรือ
วันนี้
ต้องดู
ไม่ว่าเป็น
นะ
ตำรวจที่โคราชค่ะ
บัญชีม้าหรือไม่
ดูม้าแล้วก็เอายากเอายากทีนี้อย่างที่ผมบอกอ่ะ
ค่ะ
โทรถามเขาได้นะคะ
ผมอยากให้มันมีเลขใช่ไหม
วันนี้ตำรวจนัดว่าจะจะลงพื้นที่
ถ้าเราถ้าถ้าถ้าแรงงาน
ที่โคราชอะค่ะ อันนี้มาจาก
ของท่านผอ.บอกว่าการโฆษณาไปกำหนดหน่อยนะ
อืม
ว่าต้องประกาศเลขที่ได้รับอนุญาตทะเบียนรับอนุญาต
อืม
มันจะได้โดนอีกข้อหานี่ไง
ครับ
อ๋อท่าน
โพสต์ข้อความมันเป็นเท็จปลอม
ค่ะ ท่าน ท่านผอเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าหากในอนาคตเป็นแบบนั้น
ที่จริงในการโพสต์ข้อความ โฆษณาในการไปทำงานในต่างประเทศนะครับที่เป็นการชักชวนเพื่อไปทำงานในต่างประเทศเนี่ยเราตรวจพบ
ครับ
เราดำเนินคดีกันเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ
อืม
ใช่
และก็มีการโพสต์แจ้งเตือนโพสต์ระวัง กันตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด พิสูจน์ตัวตนได้ก็ดำเนินคดีกับตัวบุคคล แต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้จริงๆนะครับส่งกระทรวงดีอีทำการปิด
อืม
<laughs> คือ
โพสต์นั้นทันทีครับ
ฮะ
ไม่ที่ผมพูดหมายความว่า กำหนดเลย ไปสมัครเป็นส่งส่งแรงงานไปทำงานนะเวลาโฆษณาให้บอกหมายเลขด้วย
อืม
จะเอาข้อหาปลอมอีกหมายเลขนึงอีกข้อหานึง
โอ
อ๋
ไง
้
อ จะได้หนักมากขึ้นกว่าเดิม
ให้หนักมากขึ้น
แล้วนี่ผม
จะ
ผมมีหลักฐานครับอาจารย์คือผู้ก่อเหตุก็ไปสร้างสื่อโซเชียลลงใน
ครับ
TikTok ใช่ไหมฮะทำคลิปลงเกลื่อน
ใช่ค่ะใช่ๆ
อืมอืม
เลยแต่ต้องให้กรมการจัดหางานเตือนนะฮะว่าเนี่ยการที่ไปทำงานต่างประเทศนี่ต้องต้องสังเกตยังไงดูยังไงบ้างฮะ
อ่า
ครับ
ครับ คือคือมันแก้ปัญหาได้นะผม
ฮะ
ถ้าเราจำมาได้เนี่ยตอนนี้สคบก็ฟังเราไปรอบเราจำได้ไหม สคบกรณีที่รับของแล้วจ่ายเงินเงินต้องหยุดอยู่ห้าวัน
ใช่
อ่านี่มันแก้ได้ผมว่าถ้าส่วนราชการกลับมาดูกันตรงนี้ก็แก้ได้แรงงานก็แก้ได้
อืม
ค่ะ
อืม
เอาล่ะ ให้ท่านผอทิ้งท้ายหน่อยค่ะผอคะตอนนี้ประชาชนถูกมิจฉาชีพหลอกไปทำงานต่างประเทศเยอะ มีช่องทางการช่วยเหลืออย่างไรคะ
ครับก็ในช่วงนี้ก็การไปทำงานในต่างประเทศของ พี่น้องแรงงานไทยก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีความตั้งใจที่ดีนะครับก็ไปแล้วก็อย่าให้ถูกหลอกลวง
ค่ะ
ครับ
ต้องสมัครกับบริษัทจัดงานที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไปกับกลุ่มการจัดงานนะครับให้ถูกต้องตามขั้นตอนก็จะได้ไปทำงานแบบถูกต้องนะครับซึ่งถ้าเกิดมีปัญหาต้องการจะปรึกษาหรือจะตรวจสอบข้อมูลต่างๆเรามีสำนักงานจัดงาน
ครับ
ทุกจังหวัดประจำอยู่แล้วเรามีสำนักงานจัดหางานเขตพื้นที่สิบเขตพื้นที่เรามีเว็บไซต์ที่จะเข้าไปดูข้อมูลเรื่องการไปทำงานในต่างประเทศเรามีเว็บไซต์ที่จะ
อืม
เข้าไปตรวจเช็คข้อมูลบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้อง
ครับ
ตามกฎหมาย เรามีสายด่วนออนไลน์
อืม
นะครับ ไว้สำหรับที่จะโทรไปปรึกษานะครับหนึ่งหกเก้าสี่ครับ
อืม
ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์หกกดสองครับนั่นคือเป็นสายด่วนของกรมการจัดหางานครับ
โอ้ โทรไปตามนี้ได้ แต่เห็นล่าสุดเนี่ยได้ยังมีข่าวดี รับสมัครทดสอบภาษาเกาหลี และทักษะการทำงานประเภทอุตสาหกรรมการผลิตที่เกาหลีใต้ อันนี้คือว่าของจริงใช่ไหมฮะ
ต้องไปตรวจสอบก่อนก่อนครับ
เออ ต้องไปตรวจสอบอยู่ดี <laughs> ไม่ว่า
ต้องไปตรวจสอบครับถ้าว่าไม่ถูกต้องก็ต้องต้องต้องดำเนินการกันไปครับ
เออแต่ว่าเห็นยังมีทางเจ้าหน้าที่ของท่านมากันเยอะด้วย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวหลังจากที่จบตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวทางทีมงานของท่านก็จะช่วยเหลือต่อ
ครับยินดีครับยินดีครับ
นะฮะ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ